สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าดวงจิตนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณณในเวลานี้เขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนั่นเองนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณณตอนนี้เวลานี้เขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาค่ะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณลายล้อมข้างกายคุณณตอนนี้เวลานี้เขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้เข้าใจณช่วงเวลานี้ค่ะมาค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะเขามีความสุขมากนะคะบทสวดมนต์ของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำณช่วงเวลานี้หรือว่าทำมาเนิ่นนานแล้วไฮโลแฟน นะคะเราบอกเลยว่าดวงจิตดวงวิญญาณเมื่อเขาได้อยู่ข้างกายคุณเขาได้อยู่ใกล้คุณเขาได้รับบางสิ่งบางอย่างจากเนื้อดางบุญของคุณแสงบารมีของคุณส่งให้เขาได้รับจากที่เขาเคยแบบว่า คุณอาจจะเดินทางไปไหนหรือตอนนี้คุณขับรถอยู่คุณผ่านบางสิ่งบางอย่างไปแล้วเขาเห็นพลังงานออร่าของคุณนะคะสิ่งที่เขาได้เห็นเขาติดตามคุณมาก็ได้นะคะเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างไฮโลแฟนนี่คือเขาเห็นว่าดวงจิตวิญญาณที่อยู่ข้างกายของคุณตอนนี้เขาได้รับพลังอำนาจบารมีบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าตอนนี้เวลานี้เหมือนเขาอยู่ข้างกายคุณเขามารับบารมีจากคุณนั่นเองไฮโลแฟนสิ่งแล้วอีกอย่างนะคะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณเขาบอกว่าบารมีของคุณสูงคุณมีครูครูบาอาจารย์ที่สูงส่งมาคุ้มครองคุณ เราบอกเลยว่าดวงจิตดวงวิญญาณนะคะที่อยู่ข้างกายคุณตอนนี้เวลานี้เขาเห็นครูครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆมาคุ้มครองมาคอยคุ้มครองคุณอยู่นั่นเองค่ะคุณมีครูครูบาอาจารย์คุณมีองค์มาคอยคุ้มครองและคุณก็เป็นคนที่ชอบศึกษานะคะศึกษาตำราเวทมนต์อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขและนี่ค่ะคุณเป็นคนที่นั่งสมาธิทำสมาธิเก่งสวดมนต์เก่งไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามเห็นไหมคะ นะคะ คุณเป็นคนที่รักษาศีลด้วยความมั่นคง และนี่คือ Knight of Cup นะคะ บางสิ่งบางอย่างบารมีของคุณแผ่ซ่าน จนให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รายล้อมรอบกายคุณได้รับผลบารมีนั้นด้วย สิ่งที่เขาเจ็บปวดเขาก็ไม่เจ็บปวดจากที่เขาเจ็บปวดด้วยความอาฆาตแค้นด้วยความสาปแช่งของใครก็ไม่รู้ แล้วเขามาเห็นคุณอยู่ข้างกายคุณบารมีของคุณส่งให้เขา แล้วทำให้เขาได้ปลดล็อกนะคะ ชีวิตของคุณก็เหมือนกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณนับจากนี้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชีวิตคุณ คุณจะเจอหนทางความสุขในชีวิตด้วยนั่นเอง เขาอยากมาบอกว่านะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอนับจากนี้ นะคะ จะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข เส้นทางลัดในชีวิตคุณกำลังจะได้พบเส้นทางในชีวิตนะคะ เส้นทางลัดในชีวิตและโชคลาภเงินทอง ความสุขความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รายล้อมรอบกายคุณ เขาบอกว่าตัวตนของคุณมีครูรุครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ใหญ่มาคอยคุ้มครองคุณ ไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ นั่นเองแม้คุณจะตอนนี้เวลานี้คุณเจอเหตุสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ให้คุณได้รู้เลยว่า คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตแบบไม่คาดฝันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ และตอนนี้เวลานี้ดวงจิตดวงวิญญาณที่รายล้อมอยู่ข้างกายคุณเขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขามองคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นผู้กล้าหาญนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆที่รายล้อมรอบกายคุณณเวลานี้ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนกล้าหาญ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว ใจเดียว ตับเดียวนั่นเอง กล้าคิดกล้าทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้ามาอยู่ในมือคุณแล้ว คุณจะพยายามสู้และเอาชนะความบากบั่นความ ลำบากนั้นให้ได้นั่นเอง นี่คือตัวคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Page of Swords ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานของคุณนั่นเอง คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือสายตาและแววตาของคุณ เวลาดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณ เขามองเห็นคุณ เขามองว่าคุณเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ คุณเป็นเด็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ นั่นเองไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณ เขาจะมองคุณเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ Four of นะคะ คุณเป็นคนที่ balance ชีวิตนะคะ จังหวะนี้คุณมีความมุ่งมั่น แต่คุณก็มีความใจร้อน ความใจร้อนอยากให้เสร็จสำเร็จโดยเร็ว บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคุณนั่งสมาธิ balance ชีวิตอยู่กับตัวเอง เข้าใจจังหวะชีวิตไม่เกิน4วัน สิ่งที่คุณปรารถนาตอนนี้คุณลงมือทำอะไรก็ตามแต่ สิ่งที่รายล้อมรอบกายคุณเขามาสื่อนะคะ กับคุณว่าให้คุณนั่งสมาธิแล้วก็ใจเย็นๆ เหมือนวันนี้ เหมือนเช้าวันนี้ หรือถ้าคุณอยู่ต่างประเทศ คุณได้ดูคลิปนี้ตอนไหนให้คุณได้รับรู้เลยว่านะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่รายล้อมข้างกายคุณเขามาสื่อกับคุณณในเวลานี้บอกว่าถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังลงมือลงแรงทำให้คุณเข้าใจจังหวะชีวิต เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจจังหวะชีวิตแล้วคุณนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆแล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะต่อค่ะ Knight of Swords บางคนนะคะ เครียดมากนอนไม่หลับ บางท่านเครียดถึงกับนอนไม่หลับนะคะ บางคนเป็นโรคนะคะ เครียดคิดไปก่อน อย่าใส่เสื้อกันหนาวในหน้าร้อน อย่าคิดไปเองก่อนทั้งที่เรื่องบางสิ่งบางอย่าง บางทีคุณขับรถไปทำงานนะคะ คุณก็คิดไปก่อนเลยว่า โอ๊ยเจ้านายจะว่าฉันไหม ฉันขาดความรับผิดชอบ มันจะทำให้คุณน่ะไม่มีความสุขตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณก็เอาจิตใจไปคิดกับ คุณก็เอาจิตใจไปคิดกับเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่อง แล้วมันก็ยังไม่ได้เกิดเลย เพราะฉะนั้นให้คุณปล่อยวาง ตอนนี้เวลานี้คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เครียด ถ้าคุณเครียดให้คุณนั่งสมาธิ แล้วคุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะเจอนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิต ถ้าคุณอยากออกจากงาน หรือคุณกำลังมองหางานใหม่ ทำงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ นี่คือ Ace of Wands นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณอยากได้งานใหม่ หรือคุณอยากลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้คุณใจเย็นๆ นั่งสมาธิ มันมีข้อดีข้อเสียไหมธุรกิจงานใหม่ของคุณ หรือคุณไปสมัครงานใหม่เนี่ย ให้เขาตอบรับคุณก่อน คุณถึงจะออกจากงาน เซ็นเรื่องใบออกจากงาน แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณ คุณก็ต้องศึกษา ให้เข้าใจลงมือด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ และที่สำคัญอย่าเครียด อย่าเอานะคะ จิตไปจดจ่อว่ามันต้องได้แบบนั้น มันต้องได้แบบนี้นะคะ ตามจิตของเรา เพราะฉะนั้นให้คุณปล่อยวาง แล้วสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การงานใหม่ที่คุณวางไว้ก็จะสำเร็จต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ Seven of Cups คุณเป็นคนที่นะคะ มีโอกาส เป็นคนมากฝีมือ เป็นคนที่ช่างเลือก อันนี้ก็ไม่ได้ดังใจ อันนั้นก็ไม่ได้ดังใจ เป็นคนเลือกมาก ทั้งที่ตัวเองอ่ะก็มีศักยภาพนะ แต่รักพี่เสียดายน้อง แต่ตอนนี้เวลานี้ให้คุณปล่อยวาง วางให้ลงนะคะ วางให้ลง ปลงให้ได้ แล้วคุณจะมีความสุข สิ่งที่นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกคุณไม่เกินนะคะ 4 วันหรือ 9 วัน ยิ่งถ้าคุณปลง ปลงได้เร็วมากเท่าไหร่นะคะชีวิตของคุณก็จะ balance ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองณตอนนี้เวลานี้นะคะเหล่าดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณเขาอยากสื่ออยากจะมาบอกอะไรกับคุณคะให้คุณปลงให้ได้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาอยากจะมาสื่อสารเกี่ยวกับนะคะจิตของคุณตอนนี้เวลานี้ไม่รับฟังสิ่งใดดีแล้วค่ะอะไรที่เข้ามาเป็น toxic ในชีวิตอย่ารับอย่าฟังเท่านั้นปล่อยวางนะคะปลงให้ได้เร็วเท่าที่จะปลงได้นั่นเองปลงได้เร็วเมื่อไหร่ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือ The Empress ถ้าคุณเป็นมารดาหรือเป็นคุณแม่หรือถ้าความสำเร็จเนี้ยคุณวางแผนมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะแต่คุณยังไม่ได้ลงมือทำเพราะมันยังไม่ถึงจังหวะชีวิตของคุณแต่ตอนนี้เวลานี้คุณมีความมุ่งมั่นเขาเรียกว่าดวงชะตากำลังผลักให้คุณไปเจอสิ่งที่ใช่เพราะบางสิ่งบางอย่างมันคือจังหวะชีวิตเมื่อดวงชะตาเปิดยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นงานใหม่ชีวิตใหม่โอกาสใหม่เหมือนคุณนะคะปลูกต้นไม้เพาะเมล็ดต้นไม้เราวันแรก2วันแรก3วันแรกเรายังไม่เห็นต้นไม้หน่อของต้นไม้โผล่มาจากใต้ดินแต่ที่ยิงใต้ดินมันกำลังฝังรากฝังโคนอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคุณก็เหมือนกันนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเป็นมารดาเป็นแม่ของลูกหรือ อะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณเตรียมรับนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกว่าคุณเตรียมรับความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ธุรกิจของคุณคุณไม่ได้ทำงานราชการแน่นอนค่ะบางคนทำงานบริษัทบางคนเป็นเจ้าของของตัวเองนะคะคุณกังวลเรื่องลูกของคุณก็ได้นั่นเองนะคะบางคนเป็นคุณแม่นะคะเป็นคุณแม่คิดว่าเอ้ยลูกฉันจะสอบราชการได้ไหมลูกฉันจะแบบนี้ได้ไหมถ้าลูกฉันสอบไม่ผ่านก็คิดไปล่วงหน้าต่อไปนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขถ้าคุณปลงให้ลงนะคะแล้วคุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเส้นทางของคุณกำลังบังเกิดขึ้นนั่นเองต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะเห็นไหมคะ10ดาบ นะคะไม่มีอะไรจะดีเท่า10ดาบ มันจบแบบเจ็บๆใครไม่เจอ10ดาบแสดงว่ายังไม่เจ็บพอนะคะเพราะเมื่อคุณได้รู้ความเจ็บปวดให้คุณ balance ชีวิตตัวเองให้ดีๆเพราะนับจากนี้ชีวิตคุณนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่เขามาบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะจบลงนะสิ่งที่คุณ เจอมาไม่ว่าสถานการณ์เรื่องครอบครัวสถานการณ์เรื่องการงานของคุณถ้าคุณอยากได้งานใหม่คุณจะได้งานใหม่ถ้าคุณ อยากมีธุรกิจใหม่ คุณจะได้เจอธุรกิจใหม่นะคะ ความตั้งต้นครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะกลัวอะไรเล่า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ นี่คืออะไรคะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีผู้มีความแข็งแกร่ง คุณเป็นหัวหน้า คุณเป็น CEO คุณเป็นผอ.คุณเป็นอะไรก็ได้ เป็นผู้นำของชุมชน เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนัน เป็นอะไรได้หมด เพราะคุณมีความสามารถที่หลากหลายแล้ว คุณเป็นคนที่ฉลาด มีความรอบคอบรอบรู้วางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนะคะ การที่คนเจอ10ดาบ 9ดาบ หรือ10ดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้การที่คุณได้ผ่านเรื่องพวกนี้มา มันคือบทเรียนที่วิเศษที่สุดในชีวิตคุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้อำนาจบารมีนะคะ การจบแบบนี้ การคุณที่คุณได้เจอ10ดาบ เจอทั้งเพื่อนแทงข้างหลัง เจอมิตรแท้มิตรเทียมทุกสิ่งทุกอย่าง มันได้สร้างภูมิคุ้มกันในชีวิตคุณ จากนี้คุณจะไม่ไว้ใจ คุณจะไม่เชื่อใจใครอีก นอกจากเชื่อใจตัวเองนั่นเองค่ะ นี่คือความสำเร็จแล้วคุณเป็นผู้หญิงที่ มีความเก่ง เป็นคนฉลาด ใครมารูปแบบไหนนับจากนี้คุณจะไม่เชื่อเขาอีกแล้ว นั่นเอง แต่คุณก็จะเป็นคนที่นะคะ ด้วยความที่เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ อยู่ในตำแหน่งสูงนะคะ ทุกคนอาจจะเกรงกลัวคุณนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้คุณแล้วบางทีคุณก็อาจจะหน้าดุหน้าเหวี่ยง คนก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ที่จริงคุณเป็นคนที่มีจิตใจงามๆมากเลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วไง ความเจ็บปวดที่งดงาม อันนี้มันอาจจะจบในชีวิตคุณแล้วก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือ10ดาบ แล้วนี่คือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ งานใหม่ ธุรกิจใหม่ มันจะนำพาอะไรที่มันใหม่ๆ งานใหม่อาจจะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้คุณมากกว่างานเก่าก็ได้ เพราะงานเก่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับคุณ ธุรกิจใหม่ องค์กรใหม่ อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้นั่นเอง และมากมากเป็นเท่าไหร่คะ มากเป็น10เท่า 10เหรียญ ครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ณ ช่วงเวลานี้ บางคนจบแล้วค่ะ บางคนยังไม่จบนั่นเอง แต่มันจะจบเร็วมาก เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันขึ้น10ดาบเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่ หรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าคนที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นพลังงานของคุณทั้งนั้น เพราะดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกให้คุณเตรียมรับโชคลาภเงินทอง10เหรียญ ความมั่งคั่งความเป็นมหาเศรษฐีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนับจากนี้คุณจะเจอโลกใบใหม่เส้นทางในชีวิตการเงินของคุณ Page of Pentacle นะคะชีวิตของคุณนับจากนี้ช่องทางทางด้านการเงินคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินอย่างง่ายดายคนอื่นคิดว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยไม่สามารถขายได้แต่คุณคิดว่าไม้จิ้มฟันก็สามารถสร้างเป็นเรือรบได้นั่นเองนี่คือชีวิตของคุณจะมีแต่การเปลี่ยนไปก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Page of Pentacle คุณจะเห็นเส้นทางทางด้านการเงินคุณหาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วนับจากนี้เส้นทางใหม่ๆในชีวิตคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณที่รายล้อมคุณณช่วงเวลานี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ทุกคนสี่ถ้วยนะคะให้โฟกัสอยู่ในสิ่งที่มีอยู่อย่าเพิ่งโฟกัสในสิ่งที่สูญเสียเพราะตอนนี้เวลานี้บางคนมีความอ่อมความยมมีความเป็นกังวลคิดมากคิดเยอะสิ่งที่สูญเสียไปมันเอากลับคืนมาใหม่ไม่ได้เหมือนคุณจ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างคุณจ่ายไปแล้วคุณจะไปขอคืนเขามันจะได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นปลงให้ลงนะคะปลงให้ลงแล้วคุณจะสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ วางให้ลงปลงให้ได้แล้วคุณจะสบายใจสบายกายอย่าเอาอะไร มาพันคอตัวเองทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องใช่ราวที่คุณจะต้องเอาเรื่องราวนั้นมาพันคอตัวเองนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนสี่สี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจงวางแผนจัดการเรื่องการเงินคุณให้ดี Four of Cup แล้วก็ Four of Pentacles Four of Cup ในครั้งนี้หมายให้คุณว่าคุณวางให้ลงปลงให้ได้สิ่งไหนที่มันไม่สำคัญในชีวิตคุณให้คุณคัดออกโดยเร็วที่สุดแล้วคัดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนคุณไปเลือกผลส้มคุณจะเลือกทั้งผลเน่าผลเสียทั้งที่เขาบอกราคาเท่ากันแต่คุณก็หยิบเอาหยิบเอาหรือคุณจะคัดเลือกเอาเฉพาะผลดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณคะนี่แหละค่ะสี่เหรียญสี่เหรียญหมายความว่าคุณกำลังจะต้องมีการจัดการวางระบบโครงสร้างในด้านการเงินของคุณใหม่รักและหวงแหนเงินของคุณมากขึ้นแม้เงินคุณจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะเงินมันเข้ามาได้มันก็ไปออกจากเราได้ถ้าเราไม่รักไม่หวงแหนเงินแต่ตอนนี้เวลานี้คุณได้รักได้เข้าใจหวงแหนเงินเพราะคุณได้เรียนรู้10ดาบแล้วก็9ดาบแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความสุขของคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสุขของคุณภายในจิตใจคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณอยากมีเงินมากขึ้น คุณจะได้เงินเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณเป็นลูกหนี้ คุณจะได้เอาเงินเนี้ยไปใช้เจ้าหนี้เขา แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ ลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้คุณ คุณจะเจอพบรักต่างวัยด้วยซ้ำ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ มองเห็นนะคะ โอกาสใหม่ๆเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาศึกษา ถ้าเราไม่เปิดใจแล้วเราจะรู้เหรอ เราจะได้เรียนรู้เหรอคะว่าคนคนนั้นมีนิสัยเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะคะ ศึกษาดูใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องจิตใจของคุณก็ตามแต่ คนโสดหรือว่าคนมีคู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอเพ่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นับจากนี้คุณจะได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอเนื้อคู่ที่เป็นคนแดนไกลนะคะ เป็นคนแดนไกลอาจจะละแวกเพื่อนบ้านหรือว่าเขามาทำงาน ในประเทศไทยก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วการงานใหม่จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จบางคนมีเจ้านาย เจ้านายเป็นคนชาวต่างชาติ แล้วคุณจะได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นเป็น 10 เท่า 20 เท่า บางคนนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ แต่ถ้าคนที่มีเนื้อคู่อยู่แล้ว หรือว่ามีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้ร่วมหุ้นร่วมทุน ได้พบปะสังสรรค์กับคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนั่นเอง บางคนกลับมาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมเป็น 10 เท่า เพราะอันนี้คือ The Emperor และ The Empress นะคะ คู่สม คู่สร้าง คู่สม คู่บุญบารมีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาคอยคุ้มครองคุณ นำพาให้คุณได้เจอกัน นั่นเองนะคะ นี่บางคนได้ร่วมหุ้นส่วน คุณมีของดีอยู่ในตัว เราบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณมีของดีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตัวของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างแต่เราพูดไม่ได้แต่คุณคงรู้ว่าคุณมีอะไรของดีอะไรอยู่ในตัวคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นี่คือพลังงานดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกคุณนะคะ จะมีมือดีๆ มีสิ่งดีๆ เข้ามาผลักให้คุณได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์เพื่อจะได้เงิน นะคะโปรเจกต์นี้เพื่อจะเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับคุณ คุณจะมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณคิดจะทำโปรเจกต์อะไรตอนนี้เวลานี้ ช่องทางโปรเจกต์นี้จะนำเงินทองเข้ามาสู่องค์กรของคุณเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณ นี่คือ Three of Pentacles จะมีมือหลายมือมาช่วยสนับสนุนให้ชีวิตให้การเงินของคุณมีความราบรื่น โปรเจกต์ของคุณจะได้รับการ support จากเจ้านาย ถ้าคุณมีเจ้านาย แต่ถ้าคุณเป็นนายของตัวเอง มันถึงเวลาที่โปรเจกต์นี้ที่คุณลงมือลงแรงทำมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ลงมือลงแรงทำแบบจริงจังและผลประโยชน์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณบางทีคุณได้ลงมือทำแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันได้หยุดชะงักไปในช่วงเวลาหนึ่งตอนนี้เวลานี้คุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมทุนกับคุณแล้วหุ้นส่วนเนี้ยนะคะจะเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือว่าคนแดนไกลก็ได้ไม่ได้อยู่กับคุณแล้วผลประโยชน์จะตกมาเป็นของคุณ 70% นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่เขานะคะรักและเอ็นดูคุณมาอยู่ข้างกายคุณเขามาสื่อสารกับคุณความสำเร็จในชีวิตของคุณนี่คือนะคะสิ่งไม่ดีไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้เพจ Eight of Swords 1 ดาบ 1 1 1 1 ไม้เท้าแล้วก็1ดาบความสำเร็จครั้งนี้เป็นความสำเร็จที่สวยงามภายใน1วันนี้อย่างช้าคือ10วันนะคะและบางคนอาจจะ1เดือนเพราะขึ้นอยู่กับพลังงานนะคะพลังงานของคุณถ้าคุณมีพลังงานพลังใจดีๆดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณก็จะส่งคลิปนี้ไปถึงคุณเองค่ะคลิปนี้คุณเห็นเร็วเห็นช้าก็แสดงว่านะคะดวงจิตดวงวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่คอยดูแลคุณอยู่ตลอดเวลาณช่วงเวลานี้จะผลักสิ่งนี้ไปให้คุณเห็นเมื่อมันถึงเวลานั่นเองค่ะแล้วให้คุณได้เข้าใจว่านี่คือจังหวะชีวิตของคุณความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและเป็นความสำเร็จที่งดงามมาด้วยความเพียรพยายามของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกเลยว่าเลี้ยวที่สำคัญ ดวงจิตดวงวิญญาณที่รายล้อมข้างกายคุณเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ดีคุณเห็นไหมคะ The Star The Star ในครั้งนี้เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาได้รับผลบุญกุศลที่คุณส่งบุญให้ที่คุณแผ่บุญกุศลให้เขาตลอดเวลาแม้คุณไม่ได้รู้จักเขาก็ตามนี่แหละค่ะสิ่งที่เขามาสื่อกับคุณชีวิตของคุณนับจากนี้ถ้าคุณวางแผนทำธุรกิจใหม่นับจากนี้ธุรกิจใหม่ของคุณงานใหม่ของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณจะได้เดินทางถ้าคุณอยากมีรักใหม่คุณจะได้เจอรักใหม่ นะคะ คุณปรารถนาสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้น เพราะ The Star ความสวยงาม ความงดงามในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แสงออร่าในตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาค้ำชูคุณตั้งแต่ใบแรกคุณคิดดูสิคะ แล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงมากนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 บารมีบาสาธุสาธุเมื่อนี่แหละเขาเรียกว่าเมื่อวาสนามาถึงอะไรก็ห้ามไม่อยู่ แม้ฟ้ากั้นก็ไม่อาจนะคะ แม้แผ่นดินฟ้าถล่มดินทลายหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่อาจก้าวข้ามบารมีของคุณได้ นะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่ถ้าคนโสดนะ คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่และเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่บุญคู่บารมี คู่วาสนา คู่ทรัพย์ คู่โชคนะคะ เพราะนี่คือคิงถือดาบนะคะ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนะคะ ธุรกิจการงานที่คุณเจอบทเรียนในชีวิตแน่นอน คุณไม่ได้กลับไปเรียนในบทเรียนเดิมแน่นอน เพราะนี่คือคิงถือดาบ ราชินีถือดาบ The Emperor มหาจักรพรรดิและมหาราณี นี่คือความยิ่งใหญ่เหนือคณานับ บารมีของคุณบังเกิดแล้ว เขาเรียกว่าหลังจากคุณสะสมบุญบารมีมานาน เหมือนสุภาษิตในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่บอกว่าปิดทองหลังพระ สุดท้ายเราปิดบ่อยๆนะคะ ทองตรงนั้นก็จะล้นออกมาอยู่ข้างหน้า ให้คนได้เห็นนั่นเอง นี่คือความสำเร็จของคุณบารมีของคุณนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณณในเวลานี้ เขามาสื่อกับคุณนะคะ ว่าคุณเตรียมรับโอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพการงานของคุณ และสิ่งเลวร้ายไม่สามารถเข้ามาก้ำกายคุณได้ บางทีมันจบแล้วนะคะ 10 ดาบเนี่ยมันได้จบแล้วนะคะ พลังของคุณนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Oh my god โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครได้เจอคลิปนี้ ใครได้เจอคลิปนี้ นี่คือบุญบารมีของคุณนะคะ นี่คือนะคะ Eight of Wands ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นราชการ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือน2เท่า หรือคุณทำธุรกิจอะไร คุณจะได้ปรับเป็น2เท่าเพิ่มทวีคูณ ไม่ใช่แค่1เท่านะคะ ถ้าคุณทำงานบริษัท คุณจะได้นะคะ ถ้าใครทำงานบริษัท คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขยายงานขยายสาขาเพิ่มไปอีก8สาขา แต่ถ้าใครรับราชการ นะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น2เท่า แล้วได้เงินเดือนด้วย ตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะ ได้มาด้วยความสามารถของคุณนั่นเอง มีแต่คนชื่นชมในบารมีของคุณ นี่แหละค่ะนะคะ สิ่งที่ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกคุณให้คุณได้รับรู้ คุณเป็นผู้โชคดีที่สุดณวันนี้นั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้นะคะ โลกใบใหม่ของคุณ คุณจะได้รับความสุขในชีวิต นี่คือโลกใบใหม่ของคุณ โลกที่สวยงามและสดใส คุณจะได้ทำการค้าขายระหว่างประเทศ The World นะคะ ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือล้นคอยคุ้มครองคุณ แล้วคุณยึดถือในความดี ความดีย่อมชนะสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว แต่มันจะขึ้นช้าขึ้นเร็วขึ้นอยู่กับว่าดวงชะตาของคุณเคยทำบาปทำบุญไว้อย่างไร นั่นเองนะคะ นี่คือ The World ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ คุณจะได้ทำ relationship กับชาวต่างชาติ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนไทยช่วงเวลานี้นะคะ หรือคนที่อยู่ชาวต่างชาติก็ตามแต่ คุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ โลกใบใหม่ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณกำลังบังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ ความเป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่าอภิมหาเศรษฐี The Emperor The Empress คุณจะเจอคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หานำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ความยิ่งใหญ่ถ้าคุณอยากจะมีเบบีคุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณมีลูกมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขรุ่งโรจน์อีกครั้ง นี่คือราชินีถือดาบและราชาถือดาบนะคะ ความสุขการงานธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ข้างกายคุณมาบอกคุณว่าบารมีของคุณเหนือล้น บารมีของคุณเต็มแล้ว และที่สำคัญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มาคอยคุ้มครองคุณ เพราะคุณเคยทำบางสิ่งบางมีผู้มีบุญบารมีสูงใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่มาคอยคุ้มครองคุณณช่วงเวลานี้นะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ ตลอดทั้งปี 68 ก็ว่าได้คลิปนี้นะคะ นี่คือคลิปที่ดีที่สุดบุญบารมีของคุณมาถึงแล้ว วาสนาของคุณมาถึงแล้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ในชีวิตคุณ ฝันร้ายในชีวิตคุณจบลงแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ10 ดาบมันจบแล้ว ความสำเร็จใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ ของคุณได้เริ่มต้นแล้วนั่นเองนะ วันนี้นะคะ เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ